สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการที่จัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน แห่งที่ 2 ของประเทศไทย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และนักเรียนออทิสติก ซึ่งจะเป็นการจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่จะเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ให้กับผู้เรียนเฉพาะความพิการ เรามาทำความรู้จักโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้เล่าถึงบริบทของโรงเรียน แล้วก็กิจกรรมเด่นๆของโรงเรียนให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ ด้วยโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆของเรานะคะ ก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่า เป็นโรงเรียนที่สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ซึ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยิน นักเรียนที่เป็นสติปัญญาและบุคคลออทิสติกนะคะ และโรงเรียนของเรานั้นมีทั้งนักเรียนที่ไปกลับค่ะ แล้วก็นักเรียนที่พักอยู่ที่โรงเรียนเป็นประจำ การจัดการศึกษาของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆนั้นก็จะต้องทำให้สภาพแวดล้อม บุคลากร คุณครูเปรียบเสมือนบ้านของเด็กๆ เพื่อที่จะให้เด็กๆนั้นอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข อยากเรียน และก็อยากมาโรงเรียนนะคะ
ท่านผอ.คะ ได้ทราบมาว่าโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆได้มีคุณครูที่ได้รับรางวัลคุณครูผู้เป็นที่รักของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านผู้อำนวยการได้เล่าถึงคุณครูท่านนี้ว่าเขาเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆของเรามากเลยนะคะ ที่คุณครูพัชรินทร์โกวิทนิธิกุลได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณครูผู้เป็นที่รัก ครูผู้เป็นที่รักคือครูที่มีหัวใจนำทางในการทำงาน ใช้ความรักความปรารถนาดี มุ่งมั่นจนเกิดความสำเร็จ สามารถที่จะนำพานักเรียนให้เรียนรู้และก็พัฒนาตนเอง เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคให้เขาสามารถที่จะไปอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่า และเกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและครอบครัวและประเทศชาติ นั่นคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวของคุณครูพัชรินทร์ค่ะ
ขณะนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนผู้ที่ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รักนะคะ ขอให้พี่แนนนะคะ ขอเรียกสั้นๆว่าพี่แนนนะคะ ได้แนะนำตนเองว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วก็มาส่งเสริมสนับสนุนการเรียน coding ในโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆอย่างไรค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะก็ชื่ออลิสาสุวรรณรัตน์นะคะ ที่ชื่อเล่นพี่แนนที่คุณครูน้องๆจะเรียกกันนะคะ ก็รู้จักครูพัชรินมาตั้งแต่ปี 2548 นะคะตอนนั้นเรามีโครงการส่งเสริมการเรียนวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนบกพร่องทางการได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
ครูพัชรินก็เป็นครูวิทยาศาสตร์เข้ามาร่วมโครงการตั้งแต่ปีนั้นเกือบ 20 ปีแล้วคุณครูก็มาช่วยเรื่องของการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เด็กกลุ่มนี้เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ถึงแม้จะบกพร่องทางการได้ยินเรามองว่าเอ๊ะน่าจะพิการน้อยเห็นมองเห็นมือไม้ขยับได้ แต่วิทยาศาสตร์เรื่องภาษาความเข้าใจเป็นปัญหาคุณครูพัชรินกับโครงการของมูลนิธินะคะสวทช.ก็ร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์นะคะคุณครูก็ช่วยให้ วิเคราะห์ข้อมูลเป็นแกนนำในการพัฒนากิจกรรมนะคะแล้วก็ต่อเนื่องกันมาซึ่งสิ่งสำคัญที่เห็นในตัวคุณครูพัชรินเสมอมาเลยเวลาพูดถึงโครงการวิทยาศาสตร์ครูพัชรินจะถือเป็นครูแกนนำลำดับต้นๆที่ทางมูลนิธิจะนึกถึงเสมอนะคะคุณครูจะร่วมกันพัฒนาแล้วก็สิ่งสำคัญคือนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเนี่ยกลับไปพัฒนาการเรียนการสอนเด็กนั่นคือสิ่งสำคัญไม่ได้จบแค่ว่าอบรมเสร็จแล้วจบทางมูลนิธิสนับสนุนองค์ความรู้สวทช.สนับสนุนองค์ความรู้แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการที่คุณครูพัชรินที่ทำหน้าที่ในการดูแลนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
นำหน้าที่ในการนำพาความรู้มาสู่นักเรียนในการวิเคราะห์เข้าใจและผลักดันให้นักเรียนสามารถแสดงศักยภาพเป็นที่ยอมรับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ ต้องเรียกว่าสมกับคำที่ว่า
ครูผู้เป็นที่รักใช่ค่ะ
คุณครูอันเป็นที่รัก รักในการที่จะเป็นครูไม่ใช่นักเรียนรักอย่างเดียวแต่ว่าแสดงออกถึงความเป็นครูแล้วให้นักเรียนพัฒนานักเรียนให้เป็นที่ยอมรับกับคนทั่วไปในสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เหมือนว่าทำให้นักเรียนของเราเนี่ยเป็นที่รักของคนทั่วๆไปด้วยไม่ใช่แค่ตัวคุณครูเอง
ใช่ ใช่แล้วนั้นสำคัญที่สุดนะคะในหัวใจของความเป็นครูค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของห้องเรียนนะคะอยากให้คุณครูจุ๋มได้เล่าประสบการณ์หรือความรู้สึกที่ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รักหน่อยค่ะ
ค่ะก็อาจจะต้องขอเท้าความว่ากว่าจะมาเป็นคุณครูตรงนี้นะคะซึ่งถือว่าก็เป็นรางวัลที่คุณครูภูมิใจเพราะว่าได้มาเพราะว่าเด็กๆของพวกเราทุกคนมีความสามารถการมาเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ของเด็กๆหูหนวกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างท้าทายว่าเราจะทำยังไงให้เขามีความสามารถทำยังไงให้เขาได้เรียนรู้ได้เข้าถึงการเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมคำสองคำนี้มันเหมือนพูดแล้วมันเหมือนง่ายเพียงแค่เราเอาอะไรไปให้เขาเรียนก็ได้ก็สามารถที่จะเรียนรู้เข้าถึงแต่กระบวนการก็ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนและใช้เวลาก็คือเป็นเวลา 10-20 ปีกว่าเราจะเห็นผลตรงนี้ครูเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นที่รักแล้วต้องได้รับรางวัลแต่คิดว่าสิ่งที่เราได้รับรางวัลคือการพยายามที่จะทำให้เด็กๆหูหนวกเด็กๆบกพร่องทางสติปัญญาเด็กๆออทิสติกที่อยู่ในโรงเรียนของเราทุกคนเป็นที่รักของทุกๆคนในสังคมความมุ่งหวังของครูเองไม่ได้ทำตัวเองเป็นที่รักหรือไม่เราไม่ได้มุ่งหวังตรงนั้นเพราะความเป็นครูของเราครูการศึกษาพิเศษของเราก็คือเหมือนตามที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษของเราได้มีนโยบายก็คือ เรามีหัวใจนำทาง ก็คือทุกคนมีหัวใจในการที่จะสอนเด็กพิเศษทุกๆคนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเป็นที่รักของทุกๆคน อันนี้เป็นเป้าหมายและก็คิดว่าเป็นจุดที่ความรู้สึกของคุณครูเองเช่นกันค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆและคุณครูผู้เป็นที่รักครูพัชรินทร์โกวิทนิธิกุลนะคะที่ได้รับรางวัลครูผู้เป็นที่รักของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ทุกท่านก็ได้เห็นภาพรวมของโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ทางโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆก็ขอขอบพระคุณคุณครูพัชรินทร์มากๆเป็นอย่างสูงนะคะ ซึ่งวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ